เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ครับ มื้อนี้มาหาลุงบัติ <coughs> แต่เช้าเลย 6 โมงครึ่ง 6 โมงน้อยๆ ป๊าด ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงบัติ
เลี้ยงไก่เจียไก่แต่เช้าครับ
แต่เช้าเลย ไก่บ่สิบ่ 100 กว่าพุ้นตินี่ ทั้งไก่น้อยไก่ใหญ่นี่ โอ้ หลายอีหลีครับ ของเฮาหมดเลยบ่นี่ลุง
แม่นครับ
โอ้ ได้แพะหลายเนาะ
หากินในป่ามีเท่าไหร่มา
หากินในป่าก็มี หลายอีหลีไก่ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 20 องศาครับ อยู่ <coughs> หมู่ 7 ตำบลโนนข่า อำเภอพล ขอนแก่นครับ โอ้ย ตีกันก็มี ตีกันก็มี บ่ทันได้หมดเด้นี่ กินในป่าก็มี อันนี้ก็คอกงัวของลุงเล่านะครับ คอกงัวของลุงเล่า ท่านนี่ <coughs> ปล่อยหรอก เราไปอัดฟางมาครับ อู้ ของฟางอยู่พุ้นครับ ฟางในเท่าใดก็ลุง ทั้งหมด ได้พอ 600 บ่ ได้ 500 กว่าเนาะ คุ้มปีบ่ครับ
มันก็คุ้มแล้ว มันบ่มีหม่องว่าง เครื่องบ่มีหม่องว่างนะ
แต่ว่าปีนี้ดีเนาะ ฝนบ่ตกเนาะ ได้อัดฟางไปให้งัว ไปให้งัวครับ งัวมีเท่าไหร่นอตอนนี้ลุง
ประมาณ 18 ตัว
18 ตัวครับ โอ้ หลาย ตัวผู้เถิกน้อยปล่อยไปหลายบ่ ยังบ่ตอนนี้
เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
เหลืออยู่ตัวหนึ่งบ่ติ
ตัวผู้เหลือตัวหนึ่ง
ราคาดีบ่บุนี่ งัวตัวผู้น้อย
ราคาบ่ดี
ฮะ
ราคาบ่ดี
ราคาตัวผู้น้อยอ่ะ ก็สิบ่อัน ปีหนึ่งสิบ่หมื่นกว่าอยู่บ่
หมื่นกว่าอยู่น้อยๆ แต่ว่ากันปกติมันก็ส่ำนี้ก็ได้ประมาณ 17,000 โอ้ 27,000 26,000 27,000 พุ้นแหล้ว
แต่ตอนนั้นเนาะ
แม่น
ปี 63 64 นี่ ราคานี่ พุ้นเด้ครับ 20,000 กว่า
อันนี้
คือลงมาเคิ่งโตเนาะ
ประมาณ 14,000
ลงมาเคิ่งต่อเคิ่งเลย
ครับ
ลงมาเคิ่งต่อเคิ่ง ใส่พ่อพันธุ์ทางใดหนอ ไก่ไหม
หาเอา เขาเอามาทับ
ฮะ
หาคนมาทับเอา
อ๋อ
เอาทับหลอด
ทับหลอด ผสมหลอดเอาเนาะ อันงัวผสมหลอดเอา โอ้ ไก่ตัวผู้ก็หลายเด้อลุงนี่
หลาย
พ่อพันธุ์มันตัวใด บักขังอยู่วะ
ตัวขังอยู่มี แต่ว่าตัวพ่อมันตายแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเอามาใหม่ก็มี ของมาใหม่
เชิงดีบ่ เชิงดีบ่
พอไปได้อยู่
พอไปได้อยู่ติ กำลังขึ้นหนุ่มหลายๆ ครับนี่ ผมว่าสิมาหาพ่อพันธุ์นั่น <coughs> โอ้ เอาลุง อันนี้ก็ปล่อยงัวไปแล้วนี่ ลุงโอก ปล่อยไปทางไหนเนาะลุงโอก อ๋อ ทางตะวันออกนั่นล่ะติ พุ่นบักหวายของเฮาติ บักขาวแหม ฮะ โอ้ โตบ่ใหญ่เนาะ ประมาณ 2 โล 5 เนาะ บ่เกินนั่นดอกเนาะ อ๋อ มันก็ท่าดีอยู่ แต่ว่ามันร่างบ่ใหญ่เนาะ นี่ครับ ไอ้ลุงลาวเอาแม่มาแต่พุ้นเด้ นั่น โอ้ ลาวตาบ่ดีเห็นบ่ตัวนั้นน่ะ โอ้ย หน่วยก็ดีเด้ล่ะเนาะ หน่วยก็ดีอยู่ครับ หน่วยก็ดีอยู่ แต่ว่าตาบ่หุง พ่อพันธุ์น่ะ กำลังเฮ็ดนั่นเนาะ กำลังเฮ็ดแตกขนใหม่ครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ เอามาแต่เห็นว่าเอามาแต่ดงพุ้นติ ฮะ พุ้นน่ะ เอามาแต่ชัยภูมิพุ้นนะครับตัวนี้ แต่เสีย หุ่นลาวดีอยู่เด้ โอ้ย บัดนี้สิปล่อยงัวไปทางไหนนี่ งัวผู้ใดสิเบิ่งให้บัดนี้ เอาไปปล่อยไว้ไส เอาไปไว้ไสนี่ ยามเช้า อ๋อ เอาอันไฟดักไว้ติ
ไฟดักไว้
ครับ อากาศกำลังดี 20 องศา นี่แม่เสียดายลาวเด้นี่ ลาวหุ่นลาวดีเด้ ก็สิบ่ 28 บ่นี่ลุงเนาะ เออ น้ำหนักนี่ประมาณ 28 แต่ว่าหุ่นดี ฮะ
อ้วนเด้อ
เออ
วันนี้มันคือที่ข้าวขอดแล้ว หากินเงียบบ่ทันได้
โอ้ คันจะไปเฮ็ดพุ้น ย่านเขาข้ามมาตีว่ะ จับไก่นั่นแล้วเด้ ไก่ผู้เอาออกแล้ว เมื่อคืนนี่จับแล้ว มันตัวน้อยแหม ไก่หวาย อันบักเฒ่าแหม
บักเฒ่าน่ะ
บัดนี้เท้าบวมไปเหยียบอิหยังบ่นี่ ก็เลยจ่อยเลยบัดนี้ ก็เลยเอาออกเลย นี่ครับ มาแต่ชัยภูมิครับแม่พ่อนี่
หาพันธุ์ใหม่เลยเด้อ
ว่าสิมาเบิ่งกับลุงหั่นเด้ โอ้ เบิ่งท่าทางลาวก็ดีครับนี่
มีตัวหนึ่งเด้หั่นน่ะ นี่
เดี๋ยวผมกับลุงสิไปเบิ่งพ่อพันธุ์ไป ลุงพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์ อันนี้ก็มาแต่ชัยภูมิครับเด้อ ลุงลาวสิพาไปเบิ่งบัก 3 โลกว่าพุ้น ลุง ข้าวปีนี้ได้บ่ ฮะ
ประมาณ 30 ถุง
พอสำบายแล้วเนาะ ได้กินกุ้มปีก็พอแล้ว บ่ต้องไปนั่นหลายดอก ข้าวก็ได้ ครับ มา ลุงลาวสิมาพาเบิ่งพ่อพันธุ์ โอ้ มันดีเด้ มา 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 เจ้า กำลังมาซุมหนึ่งก็ได้ อันนี้ของเฮาบ่เนาะ บักส้มเนี่ย
นี่บ่แม่นดอก มันหากินหาเสื่องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แต่มื้อนี้บ่เป็นดาวเด้
เตี้ย ตีบ่เป็นตอนนั้น
ตีเป็นอยู่ มันยังบ่ทนครับ
อันนี้มันจะใส่ครับเนี่ยลุง
อันนี้อยู่นี่แหละ
เตี้ย
ลูกไก่อยู่นี่แหละ
ห่วย คือเข้าท่าแท้ล่ะ โอ้ย สิเอาอัน อีวันนั้น เอาไอ้หวายมันเป็นแม่เทิบเด้อนี่นะลุง แม่หมากแม่ แม่หมากใหญ่เด้ เขาบอกของไอ้จ้าจุบแม่เสียไอ้แม่ ก็แม่ดำอยู่หั่น เหลือสองตัว แม่นครับ เอาอันลุงออกให้เบิ่งแหน่เนี่ยลุง กำลังอีโป่งขนบ่
หนุ่มๆ อยู่
อ๋อ ลองจักเทื่อไปเนี่ย
ลองแล้วสองสามเทื่อแล้ว
ลองสะจักน้ำแล้ว สองสามน้ำมาติ ลุงเรา โอ้ เข้าท่าว่ะ หน่วยก้านดีเลยครับนี่ ยืนแน่ลูก ยืนแน่ ยืนให้พ่อเบิ่งแน่ เออ ประมาณเท่าใดครับลุงเนี่ย ลุง 28 บ่
พุ้นละ ประมาณ 3 พุ้นละ
โอ้
พ่อพันธุ์
สุดยอดเลยครับ ลงมาลองแล้ว ลองมาสองสามน้ำแล้วลงมา โอ้โห อย่างหล่อครับเนี่ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่แหละครับ ผมสิมาเอาแม่ลาวมาทับไว้ โอ้ ช่วงนี้ไก่กำลังออกดีเนาะลุงเนาะ
แม่น ยามหนาวนี่แหละ
ยามหนาวนี่ครับนี่ ลูกไก่นี่ อุ้ย ประมาณ 30 ตัวนะครับ อยู่บ้านเนี่ยลุง
แม่น
โอเค โอเคครับ โอเค เอา อันนี้ชื่อว่าหยังนอเนี่ย ฮะ ตั้งชื่อแล้วบ่นอ
ตั้งชื่อไอ้วาง
ฮะ ไอ้วาง <laughs> สว่างไหม
ไอ้วาง
โอ้ เห็นบ่ครับ ลาวก็เชื่องเนาะ ขนกำลังอันนั้นเนาะ
กำลังหนุ่ม
เข้าท่าวะ
หนุ่ม
จั่งซี้ก็ดีเด้ครับเด้
ประมาณ 10 เดือนนี่แหละ
10 เดือนครับเนี่ย งามงาม เนื้อการลาวดี เนื้อการลาวดีเลยครับเนี่ย ขนาดลุงบ่ค่อยนั่นเด้เนาะ เบิ่งขา เบิ่งขาครับ โอเคเลยเนี่ย โอ้ เท่เลยวะ ยังหล่อเลยครับเนี่ย อ่ะ ลุงได้ตัวนี้ โอเคเลย ผ่านครับเนี่ย ได้ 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 อันตัวที่สองครับ อันนี้สว่างเลยเนี่ย สว่างครับ 10 เดือน โอ้ นี่ก็บ่เคยเห็นเด้ลุงตัวนี้ ลูก
เอามาจากตลาด
อ๋อ มาจากตลาดติครับ อันนี้ได้ไป ได้ลูกไป
ได้อยู่คนหนึ่ง ได้อยู่ตัวหมาเอาไปกินไก่เบิดแล้วล่ะ
โอ้
อันนี้บ่มีเชิง ตีอย่างเดียว เป็นพม่า พม่า
ตีหน้าบ่
ตีหน้า ตีบ่พอเข้าไปแล้ว ลำหนัก ลำใหญ่
เบิ่งขาลาวครับ โอ้ ไข่อยู่
เขาตีเป็นล้านเด้อนี่
พุ้นน่ะ ตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมว่าที่ลำขาลาวใหญ่กว่าเนาะ ขาลาวใหญ่กว่า เขาเอามา หรือว่าลุงไปซื้อมาครับนี่ตัวเนี้ย
เขาเอามาให้ครับ
อ๋อ เขาจะเอาคืนบ่ บ่เอาคืนหรอกเนาะ
บ่ บ่
โอ้ย
อยู่ในตลาดนี่แหละ ซุมเขาตีไก่แพงซุม วันนี้เขาขังไว้ ขังไว้ เขาบ่มีหม่องทางไป เขาก็เอามา
เอาออกซุมไหนบ่ลุงเนี่ย เอาสองซุมมันแคะบ่
แคะแล้ว
แคะติ บ่คือบักนี่ติเนาะ โอ้
ตะกี้บ่แคะ บัดนี้มันเห็นโดนหลาย
บ่ค่อยได้จับลาวเนาะ บ่ค่อยได้เช็ดน้ำลาวครับ โอ้ คักอยู่ตัวนี้ ตีหน้าอย่างเดียว โดนลำแข้งหนักตัวนี้ ลุงว่า เอ๊ะ ผมเคยมาถ่ายอยู่นะตัวนี้เนาะ นี่ครับ พุ้นน่ะ แล้วเบิ่งกล้อง คักเลยนี่ บ่ได้เก็บขามั้งนี่เนาะ เฮือนย่างซื่อ
ย่างซื่อที่ไหน
โอ้ ครับ สรุปแล้วนี่ลุง ตอนนี้เรามีพ่อพันธุ์อยู่สามตัวเนาะ ตัวนี้บ่ ตัวนี้เป็นไงลุงตัวนี้
ตัวนี้ไก่หนุ่ม บ่ทันพ่อพันธุ์ดอก
เชื่องดีบ่ ไกลจากเล้าหรือจากคอกเขาเลยบ่
จากนี่ละ คอกนี่ละ
โอ้ โอ้ นี่ก็ออก
คอก
อันนี้ออกแดงครับตัวนี้
แคะนี่
แคะติ
ถ้าได้จับมัน
อ๋อ เอาสีกันก็ได้ครับ เบิ่งแคะ เบิ่งลาวแคะอยู่ เพราะว่าลุงลาวบ่ค่อยได้เช็ดน้ำเนาะ บ่ค่อยได้นั่น รออยู่ ประมาณรุ่นเดียวกันเนาะ
ประมาณนั้นแหละ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับ คนละแม่บ่
คนละแม่
คนละแม่ครับ
อันนี้แม่เฒ่าเลยตัวนี้ เพราะว่าเล้ามันเนี่ย โกโก้ 45 ล้านเนี่ย
บ่ เด่นทางใดตัวเนี่ย พ่อมันน่ะ
พ่อมันอยู่นี่แหละ ตั้งแม่มันน่ะ เราโกโก้
อ๋อ ครับ เอา โอ้ สุดยอดเลย สามพ่อพันธุ์ครับลุงเรา แต่ตัวนี้ทรงสี นี่ครับนี่ งาม หางขาวครับนี่ ผมมักตัวนี้ละ บักสว่างครับนี่ นั่นโชว์พร้อม ลุงบ่ค่อยว่างครับ ลุงเราก็เทิงเลี้ยงงัว ตอนนี้เราก็สิไปแก่ฟางต่อครับ เพราะว่าไปอัดฟาง ฟางเขาอัดก้อนเท่าใดก็ลุง ก้อนละ 16 บาท บัดนี้คันให้เขาขนอีก เพิ่มอีก 10 บาทพุ้นนะ ลุงเราเลยขนเอง เอาอันซาเล้งเราขนเลย เซฟประหยัดไว้นะ ก็
มาใหม่
นั่น เอามาติ อีกตัวหนึ่งเด้นี่ สี่ตัวตัวนี้พ่อพันธุ์เนี่ย
ทางนี้นะ
โอ้ อันนี้ร่างใหญ่ว่ะ
มาจากผู้นั้น
อันนี้เชื่องอยู่ดอกลุง เปิดได้อยู่ดอกเนี่ย เปิดได้บ่เนี่ย พุ้นน่ะ เราจะออกอยู่นั่นน่ะ
ผู้นั้นจากบ้านไหม
ใช่เกาะ
สายพุ่น เชียงรายพุ่น
เบา
ติดพม่า
รอครับ รอ รอ
แล้วไฟดังเขาเลยว่ะ
มาตาเหนือตีเชียงรายติครับ เบ้ย เราคักว่ะ อันนี้เรา เดี๋ยวท่านได้ปลงขนนี่เนาะ
พุ่นละร้อยมันนั่น
โอ้ เบิ่งนั่นหนักดีกะ
26 นี่นะ
พูดละครับ ประมาณ 26 บ่ทันได้เต็มที่ เพราะว่าหางท่านเนี่ยนั่นอยู่ รอครับ รอ โอ้ สำบายบ่นี่ นั่นๆ สิลงไปใส่ครับ ลงไปใส่ลูกพี่ โชว์ตัวก่อน ห้วย โอ้ รอครับ แต่ว่าเราบ่ทันได้เต็มปานใดเนาะ หางเราท่านน่ะ
ลงจากเครื่องใหม่
ลงจากเครื่องมาใหม่ๆ <laughs> เออ เอา โอ้ สุดยอดเลยครับลุง เดี๋ยวลุงเราสิไปปล่อยงัวแล้วกัน เราสิไปเอาฟางต่อครับ เอาส่ำนี้ลุงเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ